น็อก
ไอ้
Every other dollar that I got in bed, I probably went and pissed it away. I ain't fucking okay. I ain't liking it, day. I don't even wanna talk, I'm just smoking my haze.
มีใครจะเล่นฟาร์มาสไหม ปืนดีนะ แต่ดีดไปหน่อย
Yeah. Rolling another, I'm stuck in my seat full of whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family. From a girl, every fan I meet myself. I'm too on till I'm too off. Come down to make new thoughts, like jumping off of that rooftop. Whole life never when I knew not to make moves based on my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's yo, steadily killing me, running my brain full of shame. I don't wanna lose aim. Full of stains, trying to find my pain. I see the sun coming out of that rain. Mind say really not tame. I'ma never slow down, I'ma never behave. Stuck inside this prison, inside this cage, it's taking over. Yeah, I'm a slave for you. Yeah, I'm a slave. Yeah, I'm a slave for you. For you. For you. Yeah. Yeah, I'm a slave for you.
ต้องเข่าเลยต้องเข่าหนึ่งสองสามไป
เย็ด
Goddamn mess, whole place, more tests. More blessed, dug deep down trying to find my best. Find a beast, had to kill a conquest, I'm next. I'm too on till I'm too off. Come down to make new thoughts, like jumping off of that rooftop. Whole life never when I knew not to make moves based on my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's yo, steadily killing me, running my brain full of shame. I don't wanna lose aim. Full of stains, trying to find my pain. I see the sun coming out of that rain. Mind say
ก็ไม่หิว airdrop เท่าไหร่นะพวกเราอ่ะ
เฮ้ยคนคนคน
เฮ้ยมีตัว
เฮ้ยคนคน
อ้าวเฮียไม่น็อกเฉยพี่ยิงเมื่อกี้ อ้าวน็อกแล้วนี่หว่า
กูโดดรถเกือบตายเมื่อกี้นี่ ไอ้ขี้
มาสู้ๆเหลือกี่ตัวปะเนี่ย5ตัวปะเฮ้ย6ตัว
อื้อหือ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
Watch out!
น่าจะเขานี้ เนี่ยมันยิงรออยู่เนี่ย
อะไรยิงเล่นหรือเปล่าวะเนี่ย อุ้ยไม่ใช่ยิงกับ
อุ้ย
อุ้ย
อีกตี้
Watch out!
ยิงตี้นี้อยู่
เข้าซ้ายก่อน เดี๋ยวเบิ่งวงก่อน
เราต้องยึดวงให้ได้อะ
เดี๋ยวเห็นอะไรแล้วนะกล้องมาแล้ว
โอ้เจ็บมากไอ้เหี้ยตรงเนี้ย
กูถ่ายกู
โหเจ็บ
ตายเลยตายเลยเอาตี้นั้นต่อตี้นั้นต่อ
อื้อหือ
โอ้ชิบหายแล้ว
อุ้ยสามตัวพี่ตีมันนั่นแหละ
เอิญแยกหินเลนเอิญ แยกหินเลน
เดี๋ยว
อย่าร่วมกันสิ
ลงอยู่น้ำเฮา
น่องแล้วสิตายแล้วนะ
ตายเอาเลยพี่เอาเลยรอเลย
เค
ยังไงเราก็ไกล
เอาบักเอิญบอกให้แยกหินเลนบักกันเลย ร่วมกันก็แตกสองเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ๊ะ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 เจ็บเด้อหำ
หรือถามเขาวงแล้ว
แล่นไหม
ยิงคมอยู่เลยนี่ มันจะเข้าวงนั่นนี่พี่ว่า
เฮ้ยวงเขา
โอ้โหวง ไปละกู
ออกขวาไหม
ไปแล้ววิ่งแล้วครับวิ่งแล้ว ใครยึดวงได้ก่อนคนนั้นชนะ
เอามาคนละตีวะ
คนละตี้กันคนละตี้ ไปไปรีบยึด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 
My chest till it's diamonds wrapping my neck. Progress to a god from a goddamn mess.
เฮ้ยมุมนี้สวย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว กำลังแล่นขึ้นมา ถ่าเลยถ่าเลยเฮ้ยวงมา
ตรง
เสียละเสียละเสียละ วงกินเฮาคือกันแล้วเนี่ย เฮ้ยอย่าเพิ่งขึ้นมา YouTube
เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังไอ้
น็อก
ไอ้ จัด
โผล่หน่อยครับโผล่หน่อยฮัลโหล เฮ้ย นิดเดียวเอิ้นเอาซ้ายซ้ายซ้ายปาไปทางซ้ายให้มันออกมาทางขวา ไอ้เหี้ยโดนกูไอ้สัส
ระเบิดไฟไปกิน เปี้ยง
ไปโดนเหมือนกัน
เจ็บแล้วเจ็บเจ็บ
เจ็บเจ็บเนี่ยนะ เอา
ไปแล้ว
เออ
วู้ฮู้ กินไก่สักที โอ้เสียดายน้องอันนี้ประเด็น <sighs>
<laughs>